Hello, dear students. Welcome to the class. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm glad to meet with you. And you, and you, and you. La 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 la. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm glad to meet with you. And you, and you, and you. La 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 la. เย้ สวัสดีเด็กๆที่รักทุกคนนะคะ พบกับ Teacher ออมนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะที่ Teacher จะสอนนะคะ เป็นเนื้อหาระดับชั้นอนุบาลนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้ Teacher จะสอนเรื่องอะไร พอจะเดาได้ไหมเอ่ยอ่ายังไม่รู้ใช่ไหม เรื่องที่ Teacher จะสอนวันนี้นะคะก็คือ Days of the week Days of the week อ่าก็คือวันในหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะคะลูก วันนี้ Teacher จะสอนเรื่องวันนะคะ สอนคำศัพท์นะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมีทั้งหมดกี่วัน มีใครรู้ไหมเอ่ยอ่ามีเจ็ดวันใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ แล้วเจ็ดวันภาษาอังกฤษอะไรเอ่ย Seven. Yes, there are seven days of the week. There are seven days of the week. หนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ แล้วพวกหนูรู้ไหมว่า วันแรกของสัปดาห์เนี่ยคือวันอะไรเอ่ย มีใครรู้ไหมอ่าหนูก็จะตอบว่าวันจันทร์ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไปโรงเรียนวันจันทร์ใช่ไหม แต่หนูรู้ไหมว่าในสหรัฐอเมริกาหรือว่าตามประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะนับวันอาทิตย์เป็นวันแรกของสัปดาห์ ส่วนบางประเทศในยุโรปหรือว่ารวมถึงเอเชียแล้วก็ประเทศไทยเราด้วยเนี่ย เราจะนับวันจันทร์นะคะ ลูกเป็นวันแรกของสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกทั้งสองอย่างเลยนะคะบางคนอาจจะตอบทั้งวันจันทร์วันอาทิตย์ใช่ไหมคะอ่าแต่วันนี้เนี่ย Teacher นะคะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง เราก็จะนับวันอาทิตย์เป็นวันแรกของสัปดาห์นะคะ หนูรู้ไหมคะว่าวันอาทิตย์ภาษาอังกฤษอะไรเอ่ยอ่าถ้ายังไม่รู้อ่ะ Sunday ใช่ไหมได้ยินเสียงมีคนตอบด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะ The first day of the week is Sunday. Everyone repeat after me. ออกเสียงตาม teacher นะคะ Sunday.
Sunday. Good job. What color is Sunday? วันอาทิตย์สีสีอะไรเอ่ยลูก สีอะไรคะอ่าสีแดง สีแดงภาษาอังกฤษอะไรเอ่ย teacher กฐินสอนเรื่องสีแล้ว อะไรนะคะลูก อ่า red good job แสดงว่ายังจำได้อยู่นะ อ่าวันอาทิตย์สีแดง ถ้าหนูจำวันไม่ได้เทคนิคการจำเลยให้จำสีเอานะคะลูก เพราะว่าในแต่ละวันเขาจะมีสีใช่ไหมอ่ะวันอาทิตย์สีแดงออกเสียงตาม teacher อีกครั้งนะคะ Sunday Sunday Good job. Sunday แล้วก็ Monday. Everyone repeat after me. Monday. Monday. อ่า Monday สีอะไรเอ่ยอ่าสีเหลืองภาษาอังกฤษอะไรคะ Yellow อ่าสีเหลืองภาษาอังกฤษ yellow นะคะอ่าเทคนิคจำง่ายๆเลย วันต่อไป Sunday Monday แล้วก็ Tuesday ออกเสียงตาม teacher นะคะ Tuesday Tuesday อีกครั้ง one more time. Tuesday. Good job. Tuesday วันอะไรเอ่ย วันอะไรนะ เด็กๆในห้องส่งบอกว่าวันจันทร์ถูกไหมเอ่ย ไม่ถูกนะคะ Tuesday คือวันอังคารนะคะ วันอังคารสีอะไร สีอะไรเอ่ย สีชมพู อ่า สีชมพูภาษาอังกฤษคือ pink pink นะคะ สีชมพูเห็นไหม ได้ทั้งคำศัพท์วันแล้วก็สีไปพร้อมๆกันเลยในเทปนี้นะคะ อ่า Sunday Monday Tuesday next is Wednesday. Everyone repeat after me. Wednesday. Wednesday. ออกเสียงตาม teacher ไปพร้อมๆกันนะ Wednesday. Good job. Wednesday วันอะไรเอ่ย วันพุธสีอะไรคะ สีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษอะไร teacher กฐินสอนแล้ว Green อ่า สีเขียว green เก่งมากค่ะ วันต่อไป Thursday ออกเสียงตาม teacher พร้อมกันนะคะ Thursday Thursday วันอะไรเอ่ย วันพฤหัสบดี สีอะไรคะ สีส้ม สีส้มภาษาอังกฤษอะไร Orange Orange สีส้มนะคะ อ่า วันต่อไป Friday ออกเสียงตาม teacher พร้อมกันนะคะลูก Friday Friday วันอะไรเอ่ย วันศุกร์สีอะไรคะ สีฟ้า สีฟ้าภาษาอังกฤษอะไร Blue อ่า blue สีฟ้า Friday วันศุกร์อ่ะ ออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ Friday Friday อ่า วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว Saturday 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 โอเค วันเสาร์ใช่ไหมคะ วันเสาร์สีอะไรเอ่ย สีม่วงภาษาอังกฤษอะไร Violet Violet สีม่วงนะคะอ่าจำกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปรีวิวทบทวนกันนะคะ ว่าเด็กๆจำคำศัพท์กันได้ไหมอ่าวันนี้วันอะไรเอ่ย วันอะไรคะอ้าววันศุกร์ภาษาอังกฤษอะไรคะ Friday Good job ไหนเราออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ Friday Friday Good job. Next is วันอะไรเอ่ย วันอะไรนะ สีเหลืองวันอะไรคะ วันจันทร์อ้าววันจันทร์ภาษาอังกฤษอะไร Monday ออกเสียงตามพร้อมกันนะคะ Monday Monday Excellent. Next วันอะไรเอ่ย สีม่วง วันเสาร์อ่า Saturday Saturday เก่งมากค่ะ วันต่อไป สีแดงวันแรกของสัปดาห์เลย It's the first day of the week. Sunday อ่า ออกเสียงพร้อมกันนะคะ Sunday Yes. Next สีเขียววันอะไรเอ่ย วันพุธใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษอะไรคะ Wednesday. Yes, Wednesday อ่า วันอะไรเอ่ย สีส้ม พฤหัสบดีนะคะ ออกเสียงว่า Thursday Thursday อ่า วันสุดท้ายหรือยังนะ สีชมพู วันอะไรคะ วันอังคาร อ้าวภาษาอังกฤษก็คือ Tuesday Tuesday อ่า จบแล้วนะคะ สรุปแล้วเนี่ย วันนะคะ มีทั้งหมดกี่วันเอ่ยในหนึ่งสัปดาห์ ทั้งหมดกี่วันคะอ่ามี เจ็ด วัน มี Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday and Saturday อ่าเดี๋ยว teacher จะให้การบ้านพวกหนูนะคะ ให้หนูเนี่ยไปท่องวันทั้ง เจ็ด วันเป็นภาษาอังกฤษเลย ไม่ต้องมาท่องให้ teacher ฟังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราเว้นระยะห่างกันใช่ไหมคะลูก teacher เนี่ยจะให้หนูไปท่องให้คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายฟังนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะไปเรียนกับ teacher ออมมานะคะ วันทั้งหมด เจ็ด วันใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ย หนูจะท่องเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังมีอะไรบ้าง หนูก็ท่องไปเลย Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday and Saturday อ่าถ้าหนูท่องได้ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เก่งมากเลย อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบคลาสของ teacher แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ Thank you for your attention. See you again next class. Bye.